กลุ่มบริหารงานบุคคล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง บริหารงานโดย นายอุทัยคำศรีหา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง ว่าที่ร้อยตรีสุขสันต์จวงพลงาม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง อกคส เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง บุคลากรกลุ่มบริหารงานบุคคลประกอบด้วย นางสาวกรุยาโคชศรี ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาวกาญจนาขุนทอง นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษ รับผิดชอบงานวางแผนอัตรากำลัง และการกำหนดตำแหน่ง นางสาวศศิธรภูลเพิ่ม นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ รับผิดชอบงานบำเหน็จความชอบ และงานทะเบียนประวัติ นางสาวจุฑามาศบัวป้อม เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน รับผิดชอบงานธุรการ งานทำบัตรประจำตัวข้าราชการ นางสาวสุพรรณดอกทองหลาง เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน รับผิดชอบงานระบบจ่ายตรงเงินเดือนข้าราชการและลูกจ้างประจำ การขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์ นางสาวพิชยาเคธรรมะ นักทรัพยากรบุคคล รับผิดชอบงานการสรรหาบรรจุและแต่งตั้ง ตำแหน่งครูผู้ช่วย พนักงานราชการ บุคลากรทางการศึกษาอื่น ตามมาตรา สามสิบแปด ค วงเล็บสอง นางสาวจิราพรจันแก้ว นักทรัพยากรบุคคล รับผิดชอบงานการสรรหาบรรจุและแต่งตั้ง การย้ายผู้บริหารสถานศึกษา ครู และศึกษานิเทศ นางสาววัฒนาเอี่ยมสุข นักทรัพยากรบุคคล รับผิดชอบงาน อกคส เขตพื้นที่การศึกษา การจ้างลูกจ้างชั่วคราว และครูต่างชาติ ข้อมูลสภาพอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ของสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง มีดังนี้ ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน รองผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ข้าราชการครูจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ คน พนักงานราชการจำนวน แปดสิบสอง คน ลูกจ้างประจำจำนวน สามสิบสาม คน ครูขาดแคลนขั้นวิกฤตจำนวน ห้า คน บุคลากรวิทย์คณิตจำนวน หก คน ครูผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดินจำนวน สอง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน ห้าสิบเอ็ด คน ธุรการโรงเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสาม คน นักการภารโรงจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก คน ระบบโปรแกรมด้านการบริหารงานบุคคลมีดังนี้ หนึ่ง ระบบบริหารทรัพยากรบุคคล เอช อาร์ เอ็ม เอส ดอท โอ บี อี ซี ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ใช้จัดเก็บข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการ ลูกจ้างประจำ ลูกจ้างชั่วคราว ใช้ในการบริหารอัตรากำลังครูในสถานศึกษาตามหลักเกณฑ์ที่กคส.กำหนด สอง ระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล ดี พี เอ ของสำนักงานกคศ ใช้ในการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาแบบออนไลน์ตามหลักเกณฑ์ที่กคศกำหนด สาม ระบบการบริหารอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เอส ซี เอส ของสำนักงานกคศ ใช้ในการวางแผนบริหารอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่ ระบบการย้ายข้าราชการครูผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ที อาร์ เอส ใช้สำหรับการย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจะเปิดให้คุณครูได้ลงทะเบียนและยื่นคำร้องขอย้ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปที่เว็บไซต์ ที อาร์ เอส ดอท โอ ที อี พี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ระบบ ที อาร์ เอส คืออะไร ระบบ ที อาร์ เอส หรือ Teacher Rotation System คือระบบการย้ายข้าราชการครูผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ใช้สำหรับการย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูให้ดำรงตำแหน่งเดิมในสถานศึกษาสังกัดส่วนราชการเดิม ผู้ใช้งานระบบการย้ายข้าราชการครูผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ที อาร์ เอส มีใครบ้าง หนึ่ง ข้าราชการครูผู้ประสงค์ยื่นคำร้องขอย้าย สอง ผู้อำนวยการสถานศึกษา สาม เจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษและส่วนราชการอื่น สี่ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้อำนวยการสำนักบริหารการศึกษาพิเศษและหัวหน้าส่วนราชการอื่น สามารถยื่นคำร้องขอย้ายได้เมื่อใด การยื่นคำร้องขอย้าย ผู้ขอย้ายสามารถยื่นคำร้องผ่านระบบ ที อาร์ เอส ได้ปีละสองครั้งตามระยะเวลาที่กำหนด โดยลงทะเบียนและยื่นคำร้องขอย้ายผ่านระบบ ที อาร์ เอส ซึ่งการย้ายทุกกรณี ผู้ขอย้ายต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติและเงื่อนไขครบถ้วนตามหลักเกณฑ์และวิธีการ ว หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และไม่ติดเงื่อนไขการบรรจุและแต่งตั้งอื่นใดตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศ หรือหน่วยงานอื่นกำหนด ระบบ ที อาร์ เอส จะทำการประมวลผลการย้ายอย่างไร การประมวลผลการย้ายจะดำเนินการเฉพาะการย้ายกรณีปกติเท่านั้น โดยระบบ ที อาร์ เอส จะประมวลผลตามองค์ประกอบตัวชี้วัดและจัดเรียงผลคะแนนตามลำดับและเงื่อนไขในกรณีที่ได้คะแนนเท่ากัน ที่กำหนดแนบท้ายหลักเกณฑ์และวิธีการ ว หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะแสดงผลตามวันที่กคศกำหนดในปฏิทินการย้ายแนบท้ายแนวปฏิบัติเพื่อให้อกคสเขตพื้นที่การศึกษาหรืออกคส สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษหรืออกคส ที่กคสตั้งแล้วแต่กรณี พิจารณาย้ายผู้ที่ได้คะแนนและอันดับที่ดีที่สุดในกลุ่มสาขาหรือสาขาวิชาในสถานศึกษานั้น โดยคำนึงถึงลำดับสถานศึกษาที่ผู้ขอย้ายแสดงความประสงค์ขอย้ายด้วย หากมีความเห็นต่างจากการประมวลผลของระบบ ที อาร์ เอส ต้องระบุเหตุผลให้ชัดเจน การย้ายกรณีอื่นๆทำอย่างไร การย้ายกรณีพิเศษ ให้ผู้ขอย้ายยื่นคำร้องขอย้ายผ่านระบบ ที อาร์ เอส และให้ผู้อำนวยการสถานศึกษาตรวจสอบคุณสมบัติและความถูกต้องครบถ้วนของเอกสารหลักฐาน พร้อมแนบความเห็นของคณะกรรมการสถานศึกษา แล้วส่งผ่านข้อมูลไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หรือสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ หรือส่วนราชการอื่น แล้วแต่กรณี ผ่านระบบ ที อาร์ เอส เพื่อเสนอคณะกรรมการกลั่นกรอง ก่อนเสนอให้ อกคสเขตพื้นที่การศึกษา หรือ อกคส สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ หรือ อกคสที่กคสตั้ง แล้วแต่กรณีพิจารณา การย้ายกรณีเพื่อประโยชน์ของทางราชการ ให้ดำเนินการเช่นเดียวกับการย้ายกรณีพิเศษ แล้วเสนอ อกคสพิจารณา ให้เป็นไปตามเกณฑ์และวิธีการ วหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไป โดยอาจพิจารณาจากคำร้องขอย้ายหรือไม่ก็ได้ การแจ้งผลการพิจารณาย้าย การย้ายทุกกรณี เมื่อผลการพิจารณาเป็นประการใด ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องบันทึกมติ อกคส เพื่อให้ระบบ ที อาร์ เอส แจ้งผลการพิจารณาให้ผู้ขอย้ายทราบผ่านทางอีเมลต่อไป อัตรากำลัง การย้ายทุกกรณี สถานศึกษาที่รับย้ายต้องมีอัตรากำลังสายงานการสอนในภาพรวม ไม่เกินอัตรากำลังที่กคสกำหนด และเป็นตำแหน่งที่ไม่มีเงื่อนไขในการใช้ตำแหน่ง สำหรับสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานศึกษาที่รับย้าย ต้องมีจำนวนตำแหน่งในสายงานการสอนในวิชาเอก ไม่เกินเกณฑ์มาตรฐานวิชาเอก ตามที่กคสกำหนดด้วย ไฟล์เอกสารหลักฐานที่คุณครูต้องเตรียมสำหรับการยื่นคำร้องขอย้ายผ่านระบบ ที อาร์ เอส การย้ายกรณีปกติ หนึ่ง สำเนาทะเบียนบ้านที่ผู้ขอย้ายระบุเป็นภูมิลำเนาของตนเอง บิดามารดา คู่สมรส หรือผู้อุปการะเลี้ยงดู สอง ตารางสอน สาม เอกสารที่เกี่ยวข้องกับเหตุผลในการขอย้าย เช่น ทะเบียนบ้าน ใบรับรองแพทย์ ใบรับรองการเป็นผู้มีหน้าที่หลักในการดูแล หรือเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องอื่นๆ เป็นต้น สี่ สำเนากพเจ็ด หรือกคสสิบหก ห้า ผลการประเมินตามข้อตกลงการพัฒนางาน พี เอ รอบสุดท้ายก่อนยื่นคำขอย้าย หรือผลการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งครูผู้ช่วยที่ผู้บังคับบัญชาประเมินรอบสุดท้ายก่อนยื่นคำร้องขอย้าย องค์ประกอบที่หนึ่ง กรณีเพิ่งผ่านการพัฒนาอย่างเข้มและได้รับการแต่งตั้งเป็นครู การย้ายสับเปลี่ยน หนึ่ง สำเนาทะเบียนบ้าน สอง ตารางสอน สาม สำเนากพเจ็ดหรือกคศสิบหก สี่ แบบรายงานอัตรากำลัง อัตรากำลังสายงานการสอนภาพรวมในสถานศึกษาต้องไม่เกินเกณฑ์ที่กคศกำหนด การย้ายครั้งที่หนึ่ง ใช้ข้อมูล สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การย้ายครั้งที่สอง ใช้ข้อมูล สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้า แบบรายงานมาตรฐานวิชาเอก สำหรับสถานศึกษาสังกัดสพท ต้องมีสาขาวิชาเอกไม่เกินเกณฑ์ที่กคศกำหนด การย้ายกรณีพิเศษ หนึ่ง สำเนากพเจ็ดหรือกคศสิบหก สอง สำเนาทะเบียนบ้านตนเอง สำเนาทะเบียนบ้านของผู้ที่จะไปดูแล สาม สำเนาใบสำคัญการสมรส สี่ ใบรับรองแพทย์ของตนเอง ใบรับรองแพทย์ของผู้ที่จะไปดูแลแล้วแต่กรณี ห้า บันทึกประจำวัน ตำรวจ หรือฝ่ายปกครอง หก ใบรับรองจากฝ่ายปกครอง และหรือจากทายาทว่าเป็นผู้ที่มีหน้าที่หลักต้องรับผิดชอบดูแล เจ็ด เอกสารแสดงความยินยอมจากหน่วยงานที่ติดเงื่อนไข แปด คำสั่งย้ายหรือคำสั่งแต่งตั้งของคู่สมรส เอกสารหลักฐานต่างๆให้เป็นไปตามแต่กรณีโดยกรณีผู้ขอย้ายเจ็บป่วยร้ายแรงและกรณีผู้ขอย้ายถูกคุกคามต่อชีวิต หากติดเงื่อนไขการบรรจุและแต่งตั้ง ต้องมีเอกสารแสดงความยินยอมจากหน่วยงานที่ติดเงื่อนไขด้วย การย้ายกรณีเพื่อประโยชน์ของทางราชการ หนึ่ง สำเนากพเจ็ด หรือกคศสิบหก สอง แบบรายงานอัตรากำลัง อัตรากำลังสายงานการสอนโดยภาพรวมในสถานศึกษาต้องไม่เกินเกณฑ์ที่กคศกำหนด การย้ายครั้งที่หนึ่ง ใช้ข้อมูล สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การย้ายครั้งที่สอง ใช้ข้อมูล สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม แบบรายงานตามมาตรฐานวิชาเอก สำหรับสถานศึกษาสังกัดสพท ต้องมีสาขาวิชาเอกไม่เกินเกณฑ์ที่กคศกำหนด สี่ รางวัลที่ได้รับ หรือผลงานที่แสดงถึงความรู้ความสามารถภายในระยะเวลา ห้า ปีย้อนหลัง นับถึงวันที่ยื่นคำร้อง ถ้ามี ห้า หนังสือสอบถามและหนังสือแสดงความสมัครใจของผู้ที่ประสงค์จะให้ย้าย ทั้งนี้ การย้ายเพื่อแก้ปัญหาในการบริหารจัดการสถานศึกษาไม่ต้องใช้เอกสารข้อ สี่ และข้อ ห้า สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มบริหารงานบุคคล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง แปด สอง เก้า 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 ศูนย์ หรือห้องกลุ่มรายระบบ ที อาร์ เอส สระแก้วเขตหนึ่ง